กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามัน ไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดเลยมารวมกัน มีท่าเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวตามประกบมา
ขอบคุณนะมึง แต่ว่าอันนี้ของกู อันนี้ของใครไม่รู้
What?
เออพวกมึงเมื่อกี้กูเกือบโดนรถชนด้วยกูเดินข้ามถนนอยู่ดีๆเขาจะมาชนกูเฉยเลยเขามองไม่เห็นกูเหรอวะ
อืมส่วนกูอะนะเกือบขี่รถชนคนอื่นเขาละ
ทำไมอะมึงมองไม่เห็นเขาไง
เออกูเล่นโทรศัพท์ด้วย
เออเมื่อกี้อะกูก็นั่งรถเลยป้ายกว่าจะวนมาถึงเนี่ย นานเลยโทษที
พวกมึง ช่วงนี้พวกมึงมีอาการแบบนิ้วล็อกบ่อยๆบ้างปะ กูรู้สึกว่ากูล็อกบ่อยมากเลยอะ
ไม่นะกูก็ปกติอะ แต่ตอนเนี้ยกูรู้สึกว่าสายตากูเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแล้วกูก็แบบปวดตาบ่อยๆอะมึงเป็นปะ
อืมกูไม่เป็นนะแต่กูมีอาการแบบว่าเหมือนไหล่ห่อแบบเวลากูยืนขึ้นนะไหล่กูชอบไปแบบเนี้ยแล้วก็ทำให้เสียวศีรษะ
กูก็ไม่เป็นนะแต่ใช่ว่าช่วงเนี้ยกว่ากูจะนอนได้แต่ละคืนอ่ะกูเล่นโทรศัพท์นานมากเลยแล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่งก็รู้สึกเหนื่อยๆว่ะ มึงว่ามันเกิดจากอะไรวะ
หรือว่าพวกเราเล่นโทรศัพท์มากเกินไปวะ
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายโกรธน้องแค่ใดต้องได้กินตับ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน